ครับพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้มาพบพ้อกับตัวจริงเสียงจริงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้กองนี่ยังขออนุญาตถามซื้อเนี่ย
ผู้กองเป็กครับผู้กองเป็ก
ผู้กองเป็กซื้อซื้อจริงดิ
กองเป็กชื่อจริงคือร้อยตำรวจเอกจีรศักดิ์ธรรมเนตรครับ
อ่าบ้าน
อ่า บ้านบ้านที่ตั้งฟาร์มนี่คืออยู่อ่า
อืม
บ้านเลขที่เก้าสิบสี่ทับหนึ่งหมู่สามตำบลโนนสูง
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
โอเคครับ
ครับ
ที่นี่หลังจากถามท่านแล้วมาถึงอันผู้ผู้บุญบารมีของท่าน
ครับ
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงว่าจริงๆผมก็หู้ซื้อเลยอยากอยากจะหู้จากปากท่านนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านโพสต์บอกได้ว่าว่าอ่าเพิ่นซื้ออย่าง
อ่ามีเพิ่นชื่อว่าช้างครับ ช้างอุดร
ช้างอุดร
ครับ ช้างอุดร แต่ก่อนหน้านี้เพิ่นชื่อว่าช้างลุ่มภู
อืม ช้างชมพู่อืม
ครับเพิ่นอยู่หนองบัวลำภู
โอ
มาที่นี่ผมก็เลยได้ไปแบ่งปันน้องนุ่งมาก
้ อืมครับผม
ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นช้างอุดรเฮา
ช้างอุดร
ครับผม
อืม ตอนนี้ก็ดังมากจนบ่บ่สามารถที่อธิบายได้ว่าดังน้อยหลายส่ำใดผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่จก อันตานี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าระวังกล้วยตัวนี้จะกี่สูงส่ำใด <laughs> ก็เป็นก็เป็นอันต่ำก็เล่าวนต่อไปเบิ่งหัวเบิ่งหยังแล้วต่ำก็เล่า
ครับ
ว่าที่นี่อายุเล่าสักปีแล้วท่าน
อ่าช้างอุดรนี่อายุหกปีหกปีเมื่อวันที่ยี่สิบสามอ่า กันยายี่สิบสามกันยาครับผมยี่สิบสามกันยา
กันยาที่ผ่านมานี่ หกปี เดี๋ยวนี้อันถ้ามีคนมาผสมท่านผสมเทียมหรือผสมจริงอยู่นี่
อ่าช้างอุดรเนี่ย จะมีทั้งผสมจริงกับผสมเทียมครับ
ผสมจริงนี่ต้องมาผสมนี่
ครับผสมจริงกับว่าผสมจริงครับ
พี่น้องเกษตรกรท่านใดอยากผสมจริงก็ต้องแก้มานี่ใส่รถมานี่ต้องผสมจริง
ครับ ครับ
ผสมจริงครั้งละเท่าไหร่
ผสมจริงนี่ครั้งละห้าพันบาท
ครั้งละห้าพันบาท
ครับประกันให้สองเทื่อ
สองเทือ
ครับผม
แต่ส่วนมากผสมจริงอะครั้งเดียวมันก็จบแล้ว
ครับ
อืม
จริง ๆ แล้ว อ่าจริง
อืม
ๆ แล้วครับ จริง ๆ แล้ว อ่า ตามที่ผมเลี้ยงเนาะ
อืม
ผมเลี้ยงมาในเรื่องการผสมเทียมกับผสมจริงกับบ่ต่างกัน
เอาต่างกัน
เหตุผลที่พี่น้องเขาอยากผสมจริงก็คือว่าเขาผสมเทียมแล้วมันบ่ติด
อืม อ่าต้องเอามาผสมจริง
ครับ บัดนี้ในการผสมเทียมที่บ่ติดมันมีปัจจัยอยู่หลายอย่าง
อืม อืมอืม
ครับจริง ๆ แล้วบ่มีหยังหลายมากมาย
อืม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 
ครับผม บ่มีบ่มีหยังหลายมากมายเลยในการผสมเทียมครับหนึ่งก็คือว่าคนเฮาส่วนหลายนะครับพอเวลา
อ่า อืมอืมอืม ครับ
อ่าควายเป็นสัตว์
ครับ
แล้วจะเอาเอาไปผสมเลย
อืมอืมอืม
ครับโดยที่เราบ่รู้ว่าระบบภายในมันเป็นจั่งใด
ครับผมครับผม
แนวควายมันมันเว้าบ่ได้คือคนนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
อืมอืม
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆคือเราไปซื้อไข่เนาะครับ
อืม อืมอืม
ไข่เนี่ยแผงหนึ่ง
อืม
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 มีทั้งเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
อืม
ครับ
ครับผม อืมอืม
มันหน่วยบ่เท่ากัน
ครับผม
ครับคันเบอร์ศูนย์ก็ใหญ่แน่เบอร์สี่ก็น้อยแน่
อืม เออ
ครับ
เออเออ
ครับ กาเฮาบำรุงให้มันเป็นเบอร์ศูนย์ซะ
อืมอืม
หมายความว่าร่างไข่ในในตัวมันนะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะมันเป็นเบอร์เบอร์สี่เบอร์หยังมันก็สมบูรณ์พร้อมผสมเฮาก็ผสม
ครับผม ครับผม
มันก็จะติด
อืมอืมอืม
ครับ ส่วนอ่าในโดยโดยธรรมชาติมัน
อืม
ในเรื่องการผสมนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกเรื่องการผสมนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมครับผมได้ได้ครับ
อ่า การผสมนี่โดยธรรมชาติมันนี่พอมันเริ่มเป็นสัตว์
อืม
อืมอืม
ควายตัวผู้จะแล่นนำครับตัวแม่จะบ่นิ่งให้ครับ
ครับครับถูกต้อง
มันจะแล่นอ้อมทุ่งเนาะครับ
อ่า
อืม
นั่นคือกฎธรรมชาติ
คือตอนพ่อเป็นเด็กน้อยก็เห็นนะพ่อเนาะ
<laughs> ไม่ได้ไปในสู่นั่น
มันสิแล่นนะครับ ช่วงมันสิแล่นอ้อมทุ่ง
เออ อืม
ช่วงนั้นน่ะ เขาจะบ่ยอมให้ผสม
อืม
อืม
แต่ว่าเมือกเขาก็มีอยู่แล้วครับ
อ่า
บัดนี้พ่อเขาแล่นโดยที่มีตัวผู้ไปดมไปดมดม
อืมอืม
ครับครับ
ครับผม
เป็นดมคือการการกระตุ้นฮอร์โมนเขาโดยธรรมชาติครับ
ครับผมครับผม
หลังจากกระตุ้นเสร็จปุ๊บไข่เขาเริ่มสุกสุก
อืม
อืม
เต็มที่
ครับผม
แต่ว่ายังยังยังบ่ตก
ครับผม
เขาจะยืนนิ่ง
อืม
ครับ
ครับผม
วิธีสังเกตสมมุติว่าเขามีตัวผู้วิธีสังเกตก็คือ
อืม
ช่วงที่เมือกเขาออกหลายที่สุด
อืม
อืมอืม
ครับ เมื่อเมื่อเขาออกหลายที่สุดน่ะคือช่วงที่ไข่เขาสุกเต็มที่
ครับผม
ครับ
อืม
เขาจะยืนนิ่งให้ตัวผู้ผสม
อืม อ่าอ่า
อ๋อ
พอตัวผู้ผสมปุ๊บไข่บ่ทันได้ตกครับ
ครับ
อืมอืม
อ่า ในกระบวนการของธรรมชาติเนี่ย
อืม
เขาปล่อยน้ำเชื้อไปปุ๊บ
ครับ
ไข่บ่ทันตก
ครับ
น้ำเชื้อตัวที่อ่อนแอมันก็
อืม
ครับผม
ค่อยๆตายลงตายลง
โอเคโอเค
อืม
จนเหลือตัวที่แข็งแรง ประมาณหลังจากผสมแล้วประมาณ
อืม
อ่า ตั้งแต่สิบสองชั่วโมงไป
อืม
อืม
ครับ
อืม
บางตัวก็ยี่สิบ บางตัวก็
อ่า
สามสิบแล้วแต่ตัวบ่คือกันครับ
ครับ
อืม
มันจะเหลือน้ำเชื้อตัวที่แข็งแรงที่สุด
ครับผม
แล้วไข่ยังตก
อยู่ตัวเดียว
ครับครับอ๋อ
ไข่ยังตกลงมาผสม
อยู่ตัวเดียว
ครับผม
มันจะติดพอดี
ครับ พอไข่ตกลงมาผสมปั๊บ
อืม
กะ อ่า เขาก็จะเริ่มขับเมือกครับ
ครับ
พอไข่ผสมกับน้ำน้ำเชื้อแล้ว
อืม
เขาก็ขับเมือกออกมา
อืม
เมือกก็จะเป็นเศษน้ำอสุจิอหยังต่างๆ ที่มันเข้าไปในมดลูกเขาจะ
ครับ อืม
เขาสิเห็นว่าเวลาผสมแล้วสองสามมื้อเมือกมันจะออก
ครับ
อ๋อ
ครับผม
นั่นคือเมือกระยะที่สอง
อืม
พอเขาฝังตัวแล้วก็จะมีเมือกพร้อมที่เป็นเมือกเปียกปูน
อ่า ครับผม อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
อืม
บัดนี้เฮาก็เอามาประยุกต์ใส่กับการผสมเทียมเฮา
อืม อืม
ครับ ถ้าควายขึ้นปุ๊บคนส่วนหลายเอาไปผสมเลยเฮ็ดใดก็บ่ติดครับ
อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
เพราะว่าน้ำเชื้อที่บรรจุหลอดเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณสิบสองชั่วโมง
อืม ครับ
สิบสองชั่วโมง
ครับผมครับผมอืม
แต่ว่าน้ำเชื้อจริงผสมจริงเนี่ยมันอยู่ได้สามมื้อ
อืม อืม ครับครับ
อืม
เหตุผลที่ผสมจริงมันเป็นหยังค่อยติดเลย
ครับ
อ่าอ่า
อืมอืม
ครับอันนี้คันพี่น้องเฮาเบิ่งอ่ะ
ครับผม อืม
ฝากพี่น้องเฮาเบิ่ง
ครับครับครับ
ครับผม
มันจังบ่ได้มันจังบ่เสียเงินถิ่ม
อ่า โอเค
อืม
ครับ หลังจากอ่ามันนิ่งแล้วคือผมว่านะครับ
อืม
เฮาก็นับไปเลย แต่ว่าของผมผมสิ
ยี่สิบเอ็ดมือ
ยี่ยี่ชั่วโมงครับยี่ยี่สิบชั่วโมงครับ
อ่า อ่ายี่สิบ
หลังจากที่มันยืนนิ่ง ครับ คือควายควายในคอกผมผมผสมเทียมเด้
อืม
อืมอืม
อ๋อ
ถึงผมมีตัวจริง ผมบ่ผสมจริง
อ่า โอเค
อืม
ผมก็ผสมเทียม
อืม
มันก็เลยบ่มีปัญหาในตรงนี้ครับ
ครับครับอ๋อ
ส่วนหลายพี่น้องเฮาที่ผสมเทียมน่ะ
โอ้
มันจะจะเจอปัญหาที่ผสมบ่ติดแล้วก็เสีย
ครับผม อืม
อืม
เงินทิ่มจังซี่นะ
ครับผม
ครับ
แล้วเวลาเขาอุจจาระเนี่ยอุจจาระ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ท่านขออนุญาตผู้กองนิดนึงว่าไอ้คนที่ยืนข้างผู้กองนี่ไหมนี่นี่นี่อันขออนุญาตถามซื้อได้เพราะท่านซื้อหยังบ่ครับ
ครับผมเอ่อปฏิญญาธนกิจเชโรจน์ครับเอ่อผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ออนไลน์คัตสีนิว
อืม อ๋อ โอ้มือนี้ท่านก็มาทำข่าวตรงนี้
ครับผมมาทำข่าวตรงนี้ด้วยครับ
โอ้เป็นว่าผมโชคดีตั้งแต่ผมเจอนักข่าวแล้วก็เจอเจ้าของกล้วยตัวจริงเสียง
ครับผม
เจอครับ
จริง
โชคดีก็นั่นอีก
เออ เออ
พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปนี้
อืม
คันเดือดร้อนหยังก็ได้โทรหา
ครับ
ครับผม
ครับ
ผมครับ
โทรหานักข่าวได้พร้อม
โทรหา
ครับผม
ได้ความรู้เรื่องควายพร้อมได้โทรหา
ได้ความรู้เรื่องกล้วยเรื่อง
ครับผม
ครับ
เอา
ครับ
เอาเบิดไปที่นี่อืม
ครับ
แล้วที่นี่หมายถึงว่าน้ำเชื่อนี่อ่าเดี๋ยวนี้ขายเท่าไหร่
น้ำเชื่อผมผมจะขายอ่ะหลอดละห้าร้อยถ้าเป็นชุดชุดละห้าพันสิบสองหลอด
ต่อหลอด
อืมสิบสองหลอด
สิบสองหลอดนี่ต้องมารับอันนี้เอง
กะ กะโทรบอกไว้ว่าผมผ่านไปผมก็แวะส่งให้
อ่า ออกไปส่งให้
อืม
หรือสะดวกมารับก็
สะดวกมารับก็ได้ทั้งสองอย่าง
มี มีการรับประกันไหมครับเนี่ยมีการรับประกันไหม
อ่าน้ำเชื่อนี่เฮาถามว่ารับประกันบ่เฮาจะคงด้วยคุณภาพครับ
อืม อืม
คุณภาพน้ำเชื่อของเฮาคือว่าสามารถที่จะ ส่องกล้องตรวจได้ดูได้ครับ
อืมอืม
อืม
ในในเรื่องการติดบ่ติดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจับสัตว์และกับหมอ
อืม อ่า อืม
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าน้ำเชื่อเฮาเนี่ยเฮาสามารถที่จะอ่ามีมีมาตรฐานครับ
อ่า
มีปัญหา
มีมาตรฐาน
ครับผมครับผมที่นี่น้ำเชื่อสมมุติเกษตรกรหรือปศุสัตว์เพิ่นมารับนี่รับจากนี้ไปไอ้ห้าร้อยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วที่นี่เพิ่นไปผสมเทียมเฮาได้วงเล็บไปบอกว่า
อืม
ต้องผสมเท่านี้เท่านี้หรือแล้วแต่
เขาจะติดกันละ
บ่ครับ
บ่ได้นั่นไว้
ครับ อันนี้เขาคึกครับ
โอ้เขาคือ
เขาคึกเขาจะทางบ้อง
โอ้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 
อืม
เพราะเขาสมบูรณ์ครับควายมัน
เฮาเฮาบ่ได้เฮา
สมบูรณ์
สมบูรณ์
บ่ได้บังคับว่าเจ้าสิไปผสมหกร้อยหรือพันสองพันเฮาบ่ได้บังคับเลย
บ่ครับ บ่ได้บังคับ
เป็นฟรีสไตล์
เป็นพี่
ของหมอปศุสัตว์เพิ่น
ก็คือคือ
อืม
คือหมอบางคนมันใกล้ไก่เนาะครับเนาะเขาก็คิดค่าฝีมือค่าหยังมันต่างกัน
ครับผม
อืม
อืมอืม
ครับเพราะว่ากระบวนการในการ ในการผสมของแต่ละคนมันก็บ่คือกันอันนี้เราก็เลยควบคุมบ่ได้แต่ว่าเฮาเฮาเฮาจำหน่ายน้ำเชื่อไปในราคาที่ที่ผมบอก
อืม ครับผม ครับผม โอเค อืม อืมโอเคโอเค
ครับ แต่ว่าส่วนหมอเขาจะไปผสมเท่าใดเฮาก็
อืม
เฮาก็กำหนดกับเขาบ่ได้ครับ
โอเควันนี้เปิดที่สไตล์เนี่ย
ควายอ่าช้างโบราณมีอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุอายุหกปีครับหกปีเมื่อวันที่ยี่สิบสาม
สิบสาม
ครับยี่สิบสาม
กล้วยเนี่ยปกติอายุอ่ามันสิอายุไขทั้งเบิดมันมีเท่าไหร่จักปี
อ่า กันยา ควายถ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืม
โดยตามวิถีของมันเลย
อืม
อืม
มันจะอายุมันจะอยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
อ๋อ
อืม
ครับพอควายมันเป็นสัตว์ใหญ่เลย
ประมาณนั้นจังจังค่อยสิเห็นอันจากเข้าไป
ครับแต่ถ้าเฮาเลี้ยง
ตามกฎธรรมชาติ
เฮาเลี้ยง เริ่มออกกระบวนการหรือเทคโนโลยีเข้ามามันใส่หลาย
อืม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 
ครับ อายุมันก็จะสั้นลง
อืม
ครับ
สังเกตบ่ครับถ้าถ้าเพื่อให้เบิ่ง
อืม
เฟซเบิ่งไลน์ในกลุ่มของ
อืม
ของควายก็จะเห็นควายล้มครับ
เออเออเออ
ครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึง
ครับ
ครับฝากอีกเรื่องนึงสำหรับพี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่แล้วก็
ครับ
ที่ที่ที่เลี้ยงควายอยู่ครับ
ครับครับ
อืมอืมอืม
ครับคือเขาเลี้ยงลูกอะครับ
ครับ
อืม
เลี้ยงลูกพอฮอดเดือนหนึ่งเขาไปฉีดวัคซีนบ่ครับทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งฝีดาษทั้งหยัง
อืมอืม อืม
สัตว์คือกัน
อ่า
ควายคือกันวัคซีนสัตว์ใหญ่จะมีอยู่ห้าชนิด
อืม
ครับส่วนหลายคนที่เขาเลี้ยงเขาลืมกันเขามีแต่ว่าเลี้ยงเฮ็ดได้ให้มันอ้วนเขามองข้ามตรงว่าเขาต้องเฮ็ดวัคซีนครับ
อืม อืม โอ้ โอ้
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้นี่อันอันเมื่อกี้นี่ที่มันมีโรคระบาดอันนี่ทั้งเฮานี่เดือดร้อนบ่มาถึงเฮาบ่
วัคซีน ครับ แลมปีบ่ครับ บ่ครับอ่าแลม lumpy skin เนี่ย
อืม
จะบ่บ่เป็นกับควาย
บ่บ่ปิดตะงัว
ครับเป็นแต่งัว
คืองัวเดี๋ยวมันจะออกตุ่ม
ครับผม
อืมลักษณะอาการของมันแต่ว่ากล้วยนี่บ่มีอาการหยังเลย
บ่มีครับบ่มี
อืม
อ๋อแต่ว่าอันคอกของเฮานี่
หนังเขาค่อนข้างจะหนา
คอกของเฮานี่อุดมสมบูรณ์
ครับ
หมายถึงว่ารักษาคุณภาพ
อ่าคือ
ด้านอนามัย
คืออ่าแต่ก่อนนี่เราเลี้ยงเราขี้เหี่ยวบ่ล่ะครับ
อืม
อืม
บัดนี้เชื้อโรคมันก็มานำขี้นำเหี่ยว
อืมอืม
ครับ
อืม
บัดนี้พอควายมัน
อืม
ยุคนี้ควายมันมีมูลค่าสูง
ครับผม
ครับ
อืม
เราก็เลยมาจัดการเรื่องสุขลักษณะมัน
อืม
ครับผม
ครับ ควายนี่เป็นสัตว์ที่ฝึกง่าย
อ่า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 
ฝึกขี้ฝึกเหี่ยวฝึกกินเป็นเวลา
อืม
คือฝึกตำรวจเลย
ครับผม
อืมอืม
ครับผม
ครับ หกโมง
อืมอืม
เอาออกเขาจะไปขี่ในน้ำ
อืมอืม
อืม
ครับไปขี่เหี่ยวในน้ำ
อืม อืม
ครับ
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็เอาเขามา
อืม
อืม
คอกคอกก็จะสะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม ครับผมครับผม
ครับ
เอ๊ะถามต่อไปว่าอันเฮาขี่หลังเลยบ่
ได้ครับได้
อ่ะลอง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 หมอนี่อุ้มอุ้มหมอนี่ขึ้นหลังให้จักหน่อยเนาะลองลองพิสูจน์พิสูจน์
ได้ ครับ อ่า
ที่สุด
พิสูจน์
ที่สุด
เอาเด้อ
พิสูจน์อึบ
อืม
โอ้นี่ เชื่องสบายครับ
ครับ ครับ
นี่สามารถขี่หลังได้นะครับ
โอ้
นี่สามารถขี่หลังได้อืมอืมเปิดหน้าให้
มองกล้องมองกล้องเลยเออ เปิดหน้าด้วยเปิดหน้าด้วยเออ
เอฟซีเห็น เออ นั่นละนั่นละ
เออโอ
โอ้ เปิดห้น้า เอฟ ซีเห็น
เป็นยังไงสูงวะ
โอ้ครับ <laughs> เปิดหน้าเห็นชัด้ๆนี่แหละครับ
โอ นี่ช้างอุดร
พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องเห็นแล้วณเวลานี้คือโตจริงเสียงจริง
ครับ
ช้างอุดรครับ ที่เพิ่นโด่งดังอยู่ขณะนี้ ผู้ขาได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ขาเนี่ยเอาท่านผู้กองมีอะไรมีหยังสิฝากไปถึงอัน
ผู้กองเป๊กผู้กองเป๊กฝากไปครับผู้กองเป๊ก
ฝากถึงอันอันเกษตรกรผู้มีความสนใจ
ครับ
อ่า
ประสงค์อยากจะเลี้ยงควาย
ครับผมผมอ่า
แนะนำ
ผมอยากแนะนำคนที่
อืม
อ่า เอาเลี้ยงใหม่ดีกว่าเนาะครับผู้เลี้ยงเก่าเพิ่นก็รู้แล้ว
ครับผมเลี้ยงไหม ครับผม
ผู้เลี้ยงใหม่นี่พอเห็นกระแสควายที่ว่ามันราคาสูง
อืม ครับ
มันราคาดี
ครับ
ครับ ให้คันตัดสินใจสิเลี้ยง
สม
ครับ
ให้ศึกษาก่อน
ครับ
ครับบ่แม่นว่ามันมันมันจะบ่ดีเดะครับ มันดีอยู่แต่ศึกษา
อืม
คือผมอยากให้ไปเรื่อยๆ ไปจาก
อืม
อืม
ไปจากควายพื้นบ้านเรา พัฒนาไปครับ
ที่นี่สมสมมุติถ้ามีเกษตรกรเขาอยากศึกษาเขาสิมาเรียนรู้น้ำประมาณจักมือสองมือเขามาหนีได้เสียค่าใช้จ่ายบ่
ครับ บ่ครับบ่ครับ ถ้าอยากศึกษาครับ
อืม
อยากศึกษาถ้ามาเองก็ให้มา
อืม
มาที่ฟาร์มชาลีฉายเลยครับ
อ๋อ
คันคันบ่รู้จักหม้องก็ให้ปักหมุดในเพจชาลีฉายฟาร์มควายไทย
เบอร์โทรด้วยเบอร์โทรด้วย
ครับผม
ครับ
เบอร์โทรก็ได้ครับ
ครับผม
หรือว่าจะโทรติดต่อผม
อืม
ครับโดโดยหมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ดแปด
ครับ
เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์
ผู้กองเป๊ก
โอ้โทรมา
ครับครับผม
รับได้ทุกเวลานะครับ
ผู้กองเป๊ก
ครับผม
ที่นี่สมมุติ
ผู้กอง
กอง
ถ้าเขา
เป๊ก
เป็กครับ
มาค้างคืนนี้ ต้องห่อกับเขาวกับป่ามานำบ่หรือบ่
โอ้ยมีกับข้าวให้เลี้ยงครับมีข้าวให้เลี้ยงครับ
โอ้มีกับเขาวให้กิน สมมุติถ้าเพิ่นเมื่อศึกษานะสมมุติว่าเกษตรกรเจ้านี่อยากเลี้ยงควายจักฝูงหนึ่งจังซี่สิเฮ็ดวิธีใดน้อวิธีการเพิ่นมาศึกษาถามรายละเอียด
ครับ อืม ครับ ได้ครับ
ใช้เวลาอยู่บ่เกินมื้อหรือสองมื้อก็จบหลักสูตร
โอ้ยได้ครับ
โอเคครับผม
ได้ครับอยู่อยู่อยู่หลาย ๆ มื้อก็ได้ครับ
อยู่หลายๆมื้อก็ได้แต่ว่าแต่ว่าซอยกันหายาหรือแบบใด
<laughs> อยู่หลายๆมื้อครับ <laughs> บ่ยากครับ คืออยู่อยู่นี่ผมจะจัดเป็นระบบ
ที่ ที่
คนเฝ้าควายต่างหาก
อ๋อ
อืม
คนหาหญ้าต่างหาก
โอ้มันจะ
ครับจะเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นระบบ
เฮ็ดเข้าสู่ระบบ
ครับ
อืมอืม
เฮ็ดเข้าเข้าสู่ระบบ เวลาเราออกไป
อืม
คือเลี้ยงควายสมัยนี้นะครับ
อืม อืม
หนึ่งต้องไปเที่ยวได้พาลูกพาเมียไปเที่ยวได้
อืม ครับ
ครับสองก็คือว่าต้องมีความสุข
โอเคครับผม
ครับ บ่แม่นว่าบ่มีเวลา
อืม อืมโอเค
ผมจะใช้เวลาอยู่กับเขานี่มื้อหนึ่งสี่ชั่วโมง
อืม โอเคที่อยู่นี่ตลอด
เช้าสองชั่วโมงแลงสองชั่วโมงครับ
ส่วนเวลาราชการนี่ท่านไปเฮ็ดวิธีใด
กะผมอ่าผมอยู่ผมอ่างานผมมันบ่บ่แม่นงานนั่งโต๊ะประจำครับมันเป็นงานไปเรื่อยๆครับผม
เป็นงาน งานไปเรียของตชด ตอนนี้ท่านพำนักอยู่ไสตชด
อ่าอยู่กองอ่าตชดสองสี่ครับ
อยู่ที่
อยู่ที่ค่ายเสนีรณยุทธ
โอ้ก็แปลว่าไปใกล้ๆมาใกล้ๆบ่ได้ไกลนึกว่าอยู่เมืองเลย
ครับ <laughs> บ่ครับบ่
<laughs> อยู่ค่ายเสนีก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ อืม
เอาเป็นอันว่าสุดท้ายปลายคลิปนี่ขออนุญาตเอ่อมาถามคุณพ่อของผู้กองจะหน่อยหนึงเนาะขออนุญาตครับอ่าคุณพ่อนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะขออนุญาตถาม
ครับผมครับ
คุณพ่อของผู้กองนี่เนาะเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกมันยังค่อยบอกกล้องยังค่อยบอกนั่นขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ครับ
อืม
ลงบ่
ครับ
ครับควายทองฉีด เอ ดี สาม อี ครับ
ทีนี้มาถึงคุณพ่อของผู้กองเนาะขออนุญาตถามซื้อคุณพ่อซื้ออย่างครับผม
เอดีสามอี
ผมดาบตำรวจพิเชษฐ์ คำเนตรครับ
อ๋อเป็นพ่อของผู้กองที่เจ้าของสร้างอุดรนี่เนาะ
แล้วก็
ครับอ่า
อืมตอนนี้อายุจักปีแล้วคุณพ่อ
คาโตซาน
อายุหกสิบเจ็ดปีครับ
แล้วก็
หกสิบเจ็ดปีแล้วสุขภาพร่างกายใช้ได้แข็งแรง
โทโน โทโนปีที่สองฉีดได้หมดเลยครับ
แข็งแรงเลี้ยงควายก็ได้ครับ
เตะปีบได้
ฉีดได้หมดทุกตัว
เอปิดได้เลี้ยงควายห้า
ไป
แต่ว่าฉีดก่อนจะ
สิบกว่าตัวก็
ไปมาสบาย
ก่อนจะ
ไปมาสบายครับ
ครับกษาถูกคอยสุขภาพทั้งเบิดทั้งบนทั้งล่างกะคอยแข็งแรง
ครับ
อ่าถามเอาที่ที่ที่อยู่ข้างๆนี่ผู้ใดนอคุณพ่อเนี่ย
อันนี้อ้ายครับ
เป็นอ้ายของคุณพ่อนี่
ครับ
ชื่ออย่างนอคุณพ่อขออนุญาตถาม
ฉีดได้ ฉีดได้
ชื่อดาบวิรวัฒน์คำวเนตรคือกัน
อ๋อดาบวิรวัฒน์คือกันอยู่บ้านนี่คือกัน
ครับ
โอ้ยฉีดได้เลย
ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ใกล้ๆตอนนี้คุณพ่ออายุจักปีแล้วครับ
มันยาบำรุงซื่อๆแต่ว่าตัวนั้นมันมีซีลีเนียมให้
หกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะตอนนี้คุณพ่อมีมีฟาร์มกล้วยบ่หรือมีแตะมองเดียวนี่
อ่า มันมาแรง
มีหม่องเดียวนี่ละ
อ๋อมีหมองเดียวนี่
กลับมาเบิ่ง
ท่าน
มาแรงหมายความว่าควายมันจะ
น้ำหลาน
อ๋อไปมามาแย่งกันเท่านั้นนะครับ
แพ้ ตัวฉีดบ่แพ้ครับกันไว้ซื่อ
คือว่าตั้งน้อย
อืม
ๆตัว เอ ดี สามอี
พ่อแม่บ่มีควายบ่หยังหรอกแต่ว่ายามปิดโรงเรียนมาตอนเรียนหนังสืออยู่ไปหาเลี้ยงควายเลี้ยงแตะควายผู้อื่น
บวกซีลีเนียมแม่นบ่ตัวที่ผม
อืมบัดนี้เลยที่อัน
เลยคือคือเลี้ยงยามเฒ่า
โอเคครับผมครับผม
อืมครับผม
เอายก
อืม
ครับคลิปนี้ก็คงสิปิดอยู่กับคุณพ่อทั้ง
เอา
เออถ้าบวกซีลีเนียมมันต้องแน่ต้องระวังแน่
ทั้งทั้งสองพี่หลักนะครับให้เกียรติเพิ่นนะครับเพราะเพิ่นเป็นคนอาวุโส
อาวุโส
ครับพี่น้องที่เคารพถ้าหากเบิ่งคลิปนี้จบเรียบร้อยแล้วก็กราบขอบพระคุณเด้
ในกะถ้าฉีดเขาต้องเตรียมยาแก้แพ้ไว้นำ ถ้ามันถ้ามันแพ้ถ้ามันแพ้ครับถ้ามันแพ้ยาเขาต้องฉีดยาแก้แพ้ตัวตายเลย
อขอให้มีความสุขเจริญเจริญสุขสุขคน ส่วนผู้ขาเจ้าของคลิปก็ บ่มีอิหยังสิเว้านะมาเห็นตัวจริงเสียงจริง
เห็นบ่ใส่เพชรเห็นบ่ใส่เพชรใส่เพชรตายแล้วนี่
บ่ว่าจะเป็นช้างอุดรบ่ว่าจะเป็นเจ้าของแล้วก็คุณตา
ใส่เพชรตายแล้วนี่
ทั้งสองคุณตาพร้อมด้วยนักข่าวที่มาถ่ายทำน้ำกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังสิกล่าวคำว่า
โยฉีดตายทั้งมือเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ